สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
เด็กๆ วันนี้นะคะครูศรีค่ะ
ครูเจนค่ะ ๆครูกุ้งค่ะ ครูป้าแอนค่ะ
อ่าคุณครูก็ได้มาชวนเด็กๆ มาเต้นในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะอ่าในกิจกรรมนี้เราเรียนหน่วยต้นไม้นะคะ เราจะมาเต้นเพลงอะไรคะครูกุ้ง
ต้นไม้ต้นเดียวกันค่ะ
อ่าเพลงต้นไม้ต้นเดียวกันเป็นการฝึกสมาธิใช่ไหมคะอ่าจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้การเคลื่อนไหว ของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วย เพราะเราได้ใช้นิ้วมือนะคะอ่าแล้วก็อะไรอีกคะเนื้อเพลงนะคะ เด็กๆยังได้ ฟังเพลงแล้วเด็กๆยังได้รู้จักต้นไม้ คลื่นในทะเลแล้วก็ดวงดาวนะคะอ่าเด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
We are the leaf of one tree. We are the wave of one sea. The time has come for all to live as one. We are the star of one sky.
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
คลิปนี้ก็ได้จบลงนะคะคุณครูหวังว่าเด็กๆได้ดูคลิปนี้แล้วเด็กๆก็จะฝึกทำตามคุณครูนะคะเด็กคนไหนที่ทำเก่งๆทำสวยๆนะคะสนุกสนานแล้วก็ส่งคลิปมาในไลน์ของห้องของเด็กๆแต่ละคนได้เลยค่ะนะคะ ในเมื่อเด็กๆได้ทำคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะมีความสนุกสนานได้ฝึกสมาธินะคะได้ฟังเนื้อร้องทำนองหรือเด็กๆอาจจะสร้างสรรค์ท่าทางของเด็กๆเองก็ได้นะคะ นะคะคุณครูก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้เด็กๆทำตามด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็จบคลิปนี้แล้วก็ลาเด็กๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ